มาแล้ว พี่น้อง ไปเดินไปข้างหน้ากัน ไปไหว้พระเหรอ สวัสดีค่ะพี่น้อง เข้าสู่ช่องจอนนี่ลำเพลิน Official ค่ะ
ว่าไลฟ์สด
ฮะ
ว่าไลฟ์สดไว้คือบ้านไลฟ์สดไว้ในเส้น
<laughs> เริ่มผู้ใดจะเริ่มมาที่หนึ่งผู้ใดจะเริ่มไล่สวดแล้ว
ไล่ลิ้นไล่
อันนี้คือเตรียมขึ้นเวทีแล้วนะคะ วันนี้ที่บ้านติดต่อพี่น้อง มาติดต่อ อ่า จังหวัดเลยนะคะ พี่น้อง อันนี้คือเตรียมขึ้นเวทีแล้วค่ะ งานประเพณีบุญบั้งไฟพี่น้อง นี่ค่ะก่อนสีทำการแสดงเนาะค่ะน้องก็สีมาไหว้พระเนาะพี่น้อง อันนี้คือ ทุกวันนะคะผู้ใดไหว้กะ ถือว่า เคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะค่ะไหว้ครูบาอาจารย์ก่อนขึ้นเวทีเพื่อเป็นสิริมงคลนะพี่น้อง เป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้างสะอ่อนพนอมาไล่เต็มเฮียนเต็มซานอยู่
ดีใจ แต่เดี๋ยวมีเงินไป
สั่งเสริมตอนให้มันได้ให้มันได้ตอนนะพี่น้อง อีกตั้งห้าสิบเปอร์เซ็นต์พุ่นพี่น้องเอ้ย
ขอบพระคุณแม่ๆด้วยครับเด้อ มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมากเลยนะ
เนาะจริง <laughs> ปังมาก
ขอบคุณความรักความแพงจาก เอฟ ซี ทุกคนทุกคนนั่นล่ะครับ ที่คอย support น้องมานะมาตลอดเนาะ
ตั้งแต่วันแรกจนถึงวันสุนี้
ตั้งแม่นครับ
แล้วก็ขอบคุณที่ยังไม่ทิ้งกันขอบคุณทุก
ใช่
ขอบคุณทุกๆท่านเนาะพี่น้องเพิ่นฮักกะฮักคือเก่าในพอก็หรอ
แม่ๆมันก็ฮักฮักเรา
ครับ เดี๋ยวคือรอ
เอาลูกชายพ่อหลอด
<laughs>
ลูกชายพอหลอดรอคือพอหลอด พอหลอดแต่แต่แต่เป็นหนุ่มก็รอจังสิล่ะ
แม่นบ่
หุ่นน้อยๆจ่อยๆจังสิล่ะ
มันแม่นอยู่บ่
จะได้น้องมานะก็อวด
เอาพ่อเขาวงการตั้งแต่อายุสิบแปดปี
เพิ่นก็อยู่โซนเดียวกันเด้เพิ่นโซนคำม่วง อันนี้ก็นี่อยู่ภูพาน
ติดกัน
แม
พื้นที่ติด่กัน
น
ลงจากภูพานมากกันเป็นขมวง
แม่นค่ะ
เวกมันนะ
ชุดเพิ่นก็นึกว่าคุณชายเด้ชุดเพิ่นน่ะเออชุดเพิ่นก็เป็นคุณชายเด้พี่น้อง
ชุดนี้เปย์อยู่แต่ว่าใส่ชุดอันขึ้นไปแม่ ชุดขึ้นไปเทคเสียงแม่ชุดที่ขึ้นไปเทคเสียงนั่น
อากาซื้อกันลำลองก็ซื้อเนาะพ่อ
ชุด ชุดลำลอง
คือกันคือกันกับสารวัตรแม่ มกทายกวัดแม่อาจจะเลื่อนสุขมายังญาติโยมนะฮะประมาณนี้นะ
<laughs>
สาธุชนผู้ใจบุญทำบุญทำกุศลเป็นสิริมงคล ของตัวเรานะโยมประมาณนี้นะ
เออนะพ่อ
อันนี้คันเห็นผู้ชายนะคันเห็นผู้ชายนั่นนะ
ลูกชายข่อย
อันนั้นนะ
เอ๊ะ
เอาอารมณ์ดีด้วย <laughs> อ่ะเป็นทีมงานที่อารมณ์ดี
อะไรนะครับ
อ๋อเป็นเพลงแรกครับเป็นเพลงแรกเป็นโชว์แรกครับ
เปิดงานตอนนั้นอยู่ในมือนี่เปิดงานด่วนสามทุ่มครึ่งแล้วดิจะไปลงฉากดึกปะโทษเดี๋ยวมันนี้ ไปโลกเตรียมตัว ไปจ้ะพี่น้อง อันนี้คือบรรยากาศหลังเวทีค่ะพี่น้อง อันนี้คือเตรียมตัวแล้วค่ะ เตรียมตัวขึ้นเวทีแล้วนะคะพี่น้องบัดนี้จอนกับที่เตรียมตัวขึ้นเวทีกันพี่น้องค่ะ หันมาทางนี้ค่ะ แม่แบบเราเตรียมมาไล่น้องหักแพงพี่น้องทำใหม่ทุกวันนะคะ นี่มาไล่คือทำใหม่ทุกวันพี่น้อง
แกออกเลยไม่
เออแม่นมันเป็นมาไล่วนนี่พี่น้องเฮ็ดไม่ซุมืออีหลีค่ะ พี่น้องอาจสิว่ามาไล่วนบอเนาะ
แต่แต่ซุมือก็เป็นรูปคล้ายๆเก่าคือเก่า
เออ ให้เฮ็ดอย่างอื่นบ่เปลี่ยนเนาะแม่ มันก็เป็นวงกลมกับใบกะไม้สิล่ะเพราะได้หอยได้หยังกันนะพี่
<laughs>
ทักทายทางนี้ค่ะก๊อกก๊อกก๊อกโปไหมนี่เฮ้ยโซนิกโซนิกครับโซนิกครับลูกชายลูกชายน้องต้นน้ำพี่น้องไงละบ่นี่ไงละบ่นี่ไงได้สำนิติไงได้สำนิบ่เฮ้ยไอ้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 อุ้ยคุณมาใส่เสียพี่น้อง <laughs> อะไรเอาเอาอย่ามาหาอย่ามาหา <laughs> คงไม่โดนลิขสิทธิ์หรอกเนาะเพลงนี้น่ะ มันเป็นเพลงเหมือนกับเหมือนจังหวัดน่ะ
แม่นบ่ล่ะ
ใช่ มันเป็นเหมือนเป็นเพลงจังหวัดน่ะ มันน่าจะโดนใช่ไหมมันใช่ไหมมันจะโดนเป็นแบบเพลงอ่า ที่มันเกี่ยวกับเพลงเนื้อเรื่องเลย อันนี้มันเป็นเพลงเหมือนจะเหมือนเพลงจังหวัด จังหวัดเมืองเลยอะไรประมาณนี้แหละถ่ายต่อพี่น้อง อันนี้บรรยากาศด้านหลังห้านเนาะค่ะ คันถือกระตัดออกซะมาละ <laughs> พี่น้องถ่ายคลิปก็ได้ระวังนะค่ะย่านถือลิขสิทธิ์เพิ่นอันนี้คือน้องๆเตรียมพร้อมแล้วค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เตรียมพร้อมแล้วค่ะขึ้นโชว์แรก
ลำเพลิน
สิมาลำเพลินอีหยัง
ลำเพลินไอดอลโชว์
สิพอได้เสียงดีสิพอได้เป็นแดนเซอร์ <laughs> เพิ่นว่าเสียงดีเฉพาะได้เป็นแดนเซอร์
เพิ่นว่าปีหน้าก็เต้นคือเก่านี่ล่ะ
<laughs> อ้ายหัวเรื่องหัวมวนค่ะพี่น้องค่ะ ก่อนขึ้นเวทีค่ะคลายเครียดจักหน่อยพี่น้องเนาะทักทายอ่าน้องๆเนาะค่ะก่อนขึ้นเขาเอิ้นสร้างความสัมพันธ์ก่อนทำงานเนาะพี่น้อง ทุกที่นะคะ ก็จะเหมือนก่อนเข้างานก็จะทักทายอ่าเพื่อสร้างความสัมพันธ์นะคะ ก่อนขึ้นเวทีก่อนขึ้นทำงานเนาะพี่น้องนี่แหละพี่น้องบรรยากาศค่ะ ตอนนี้คือเตรียม standby แล้วค่ะบัดนี้จอยก็เป็น standby ให้กันพี่น้อง อันนี้ก็จะเต้นจอนเนาะค่ะนี่ก็เตรียมคนเตรียมหยังมาแล้วพี่น้องเขาก็พร้อมขึ้นเวทีแล้วเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการคอมเมนต์นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องจอนด้วยเด้อพี่น้องอย่าลืมกด subscribe เพื่อบ่พลาดคลิปต่อไปนำเด้อค่ะ เขาบอกว่าหมามาเฝ้าจะมีโชค อันนี้น้องหญิง <laughs> ไอ้ไอ้คุณเมย์ <laughs> แพนกล้องให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะคะ ไปพี่น้องค่ะบัดนี้จอนขอตัวไปเตรียมตัวขึ้นเวทีก่อนค่ะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ลาพี่น้องเตรียมตัวขึ้นเวทีก่อนค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ